โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha กับ Aloha รีวิวนะครับ วันนี้ทาง Ajazz เนี่ยก็ได้ส่งคีย์บอร์ดมาให้ผมได้ลองใช้แล้วก็รีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้วนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยในวันนี้ที่รีวิวนะครับผมเป็นคีย์บอร์ดที่สำหรับคนที่ต้องการคีย์บอร์ดที่มีฟังก์ชันครบครันในราคาที่คุ้มค่านะครับผม วันนี้อยู่กับตัว Ajazz AK870 Lite นะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ ถูกเขาเรียกว่าเป็นตัว soft ลงมาจากตัวที่เป็น AK870 ปกตินะครับ อันนี้จะเป็นตัว Lite ซึ่งมีขนาดที่เล็กกระทัดรัด และก็การออกแบบมาเนี่ยออกแบบมาได้แบบสวยงามมากๆเลยนะครับผม คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมมีการออกแบบที่ทันสมัยนะครับ มาพร้อมกับ Cherry Profile นะครับที่ทำให้การกดของเราเนี่ยมีความนุ่มมากๆเลยนะครับผม กดแบบมันมือมากทุกคน แล้วก็สัมผัสที่การกดเนี่ยก็รู้สึกดีมากๆเลยนะครับ กดจนไม่อยากจะหยุดกดเลยตอนนี้ <laughs> ในส่วนของ การเชื่อมต่อของคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ 3 Mode นะครับผมหรือว่าการเชื่อมต่อแบบ 3 รูปแบบนั่นเองนะครับ อยากให้ทุกคนสังเกตตรง ที่ผมชี้ตรงนี้นะครับผมนี่มันจะมีการเชื่อมต่อแบบ 3 แบบนะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับบลูทูธ1แล้วนะ แล้วก็มีการเชื่อมต่อแบบ wireless แล้วก็การเชื่อมต่อแบบ USB เป็น Type C นะครับ แล้วก็รองรับการใช้งานมันไม่โฟกัส <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ รองรับการใช้งานทั้งMac แล้วก็ Windows นะครับ เพียงแค่ปรับโหมดตรงนี้เนี่ยสองอันนะครับ มันจะมีโหมดที่ปรับเป็นMac กับ Windows แล้วก็ตัวปรับเป็นการเชื่อมต่อนะครับ มี 2 ปุ่มให้เราเลือกนะครับ เราก็สามารถเลือกใช้งานได้ตามความต้องการของเราเลยนะครับ ก็ไฟ RGB ของตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถปรับได้ถึง 16.8 ล้านเฉดสีเลยนะครับผม และแถมยังมีตัว Music Sync ด้วยนะครับ ซึ่งตัวไฟเนี่ยก็จะเปลี่ยนตามจังหวะเพลงที่เราเปิดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ทุกคนดูกันนะครับ แล้วก็มี driver มาด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีโหลด driver ด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่สนใจคีย์บอร์ด Ajazz AK870 Lite เนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างใน description เพื่อทำการสั่งซื้อได้เลยนะครับ คีย์บอร์ด Ajazz AK870 Lite ตัวนี้ถูกออกแบบสวิตช์มาเป็นแบบ Pearl Base สวิตช์นะครับผมซึ่งมีความรวดเร็วแม่นยำ มาพร้อมกับการหยอดน้ำมันหล่อลื่นที่ทำให้มีประสบการณ์ในการทำงานที่ดีขึ้น ยืดอายุการใช้งานของคีย์บอร์ดให้นานมากยิ่งขึ้นนะครับ ของในกล่องที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีตัวสาย USB อันนี้นะครับ เป็นการเชื่อมต่อ USB Type C แล้วก็ตัวดึงสวิตช์อันนี้นะครับ พูดถึงการกดปุ่มแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะเงียบและก็ สบายนิ้วมือเรามากๆเลยนะครับ ทุกคนฟังเสียงนะ ซึ่งคีย์บอร์ดแบบนี้แหละที่ผมชอบนะครับ ไม่เสียงดังจนเกินไป เพราะว่าเวลาเรา อัดวิดีโอหรือว่า cast เกมเนี่ย เวลาเราใช้คีย์บอร์ดที่มันกดเสียงดังเนี่ย มันจะทำให้คนดูอาจจะรำคาญได้นะครับ บางคนเขาอาจจะรำคาญนะ เพราะว่าผมเคยใช้คีย์บอร์ดที่กดแล้วเสียงดังเนี่ยก็เป็นmechanical นี่แหละนะครับ แต่ว่าเสียงมันดังเนี่ย คนดูก็จะรำคาญเสียงกดมากๆเลย ในส่วนการ เปลี่ยนสีฟังก์ชันของไฟเนี่ยก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็ต้องกดปุ่ม FN ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ ตรงปุ่ม คอคนตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนโหมดไฟได้ มีหลายโหมดให้เราเลือกนะครับ นี่ แล้วก็ถ้าอยากเพิ่ม แสงลดแสงก็ใช้เป็นตัวลูกศรตรงนี้นะครับ ลูกศรขึ้นลงตรงนี้นะ กด FN ค้างไว้ อันนี้คือลดแสงนะครับ นี่คือเพิ่ม ถ้าเกิดว่าการใช้งานกดปุ่ม FN มันยากเกินไปสำหรับบางคนเนี่ยสำหรับผมด้วยแหละนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราก็อาจจะ ไม่รู้ว่าปุ่มไหนต้องกดยังไงนะครับ เราก็สามารถใช้เป็นตัว driver เพื่อง่ายต่อการตั้งค่ามากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการดาวน์โหลด driver ของตัว Ajazz AK870 Lite กันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ให้เราไปที่ Google นะครับ ให้เรามาที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Game Lab นะครับผม ตรงนี้นะฮะ เข้าไปปุ๊บ จากนั้นก็ไปที่ Game Lab TH ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Service ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ Software and Manual นะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ เราจะเจอกับตัวคีย์บอร์ดของเรานั่นเองก็คือ Ajazz AK870 Lite ตัวนี้นะครับ กดดาวน์โหลดมา เราก็จะได้ไฟล์ดาวน์โหลดมานะครับ หลังจากได้ไฟล์ดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆทำการแตกไฟล์นะครับ นี่ผมได้ดาวน์โหลดมาแล้วคืออันนี้นะครับ แตกไฟล์เสร็จก็จะเป็นตัวซอฟต์แวร์ติดตั้งตรงนี้นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ตัว driver มานั่นเอง นี่เดี๋ยวเข้า driver ให้ดู แบบนี้มันก็จะง่ายกว่าใช่ไหมฮะ เราสามารถที่จะเลือกโหมดของไฟได้เลยนะครับ ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ จะมีแบบ static นะครับผมตรงนี้แบบปกติแล้วก็อันนี้เป็น sign on ก็คือเวลากดเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นไฟตรงปุ่มที่เรากดนะ แล้วก็ sign off อันนี้คือไฟติดทุกปุ่มเลยนะครับ falling อันนี้คือโหมดไฟที่เขาให้มานะครับ เดี๋ยวมีกี่โหมดเนี่ยนับก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 นะครับ 19 โหมดนะครับ แล้วก็สามารถปรับแต่งไฟ ตามเฉดสีที่เราต้องการได้เลยนะครับ นี่เราสามารถเลือกเฉดสีได้ ปรับแต่งได้ถึง 16.8 ล้านเฉดสีเลยนะครับผม ก็คือ driver เนี่ยพอลงแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถ custom ได้หลายอย่างมากเลยนะครับ มีทั้งการ ทำปุ่มพวก macro ของคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับหรือว่าตัว Ajazz เนี่ยเขาทำพวก driver ออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัว Music Sync เนี่ยก็ใช้งานง่ายๆนะครับ เพียงแค่เรากด Music Sync ตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็เปิดเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ แล้วก็มาดูคีย์บอร์ดกันว่าเวลามัน sync แล้วมันจะประมาณไหน แล้วเราสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับ เอาเพลงที่ใน YouTube เขาให้เราใช้แล้วกันนะ
I'm losing my mind.
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
Is everybody in the
จังหวะไฟจังหวะเพลงเนี่ยก็จะขึ้นอยู่ด้านล่างตรงซ้ายมือของคีย์บอร์ดนะครับผม
sign, a sign.
อันนี้คือโหมด Music Sync นั่นเองนะครับ เราก็สามารถที่จะ ตั้งค่าในส่วนของตัวไฟได้นะครับ จะให้ background เนี่ยเป็นสีอะไรก็สามารถเลือกได้นะครับ แต่ถ้าอยากให้เห็นผลชัดๆเลยก็ตั้งเป็น off ไว้นะครับ เราจะได้เห็นแสงคีย์บอร์ดที่เต้นตามจังหวะเพลงที่เราเปิดนะครับผม เรายังสามารถเปลี่ยนไฟให้เป็นแค่ไฟ เขียวเหลืองแดงก็ได้ หรือจะเป็น rainbow นะครับ reverse rainbow
Give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind.
โอเคครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของการรีวิวในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทาง Tsunami นะครับที่ได้ส่งคีย์บอร์ดมาให้ผมได้ลองใช้ แล้วก็ลองรีวิวในครั้งนี้นะครับผมตอนนี้เนี่ยทาง Tsunami เนี่ยก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำด้วยนะครับโปรโมชั่นดีๆจากทาง Tsunami นะครับผมโปรโมชั่น and Voucher Flash Sale Tsunami SLA 360 ราคาพิเศษ 2,651 บาท Ajazz AK820 Pro คีย์บอร์ดราคาพิเศษ 2,150 บาท แล้วก็ยังมี Special Voucher นะครับ ส่วนลดเพิ่ม 125 บาท ถึง 150 บาทเลยนะครับ และในวันที่ 10 เดือน 10 นี้เนี่ยก็จะมี Brands Festival ของทาง Tsunami ด้วยนะครับผมสำหรับ Shopee ลดสูงสุด 50% ก็สามารถติดตามร้านค้า Tsunami ใน Shopee ที่ลิงก์ด้านล่างเอาไว้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Tsunami Channel ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูในหน้าร้านค้าได้นะครับ บอกเลยว่ามีสินค้าลดราคาหลากหลายมากๆเลยนะครับ